เข้าบ้านผีสิงกับพี่จิวเป็นไงบ้าง ตอนแรกเขาหนูก็จะไม่เข้า เพราะว่ามันเสียตังค์ปะคือเหมือนมันจะเสียตังค์นะ แล้วเหมือนพี่พี่เขาเป็น เอ็ม ซี ว่าเขาเรียกหนูกับพี่จิวว่าเฮ้ยน้องคนสวยมาเข้าไหมเข้าฟรีนะ ลงทะเบียนเข้าฟรี หนูก็เลยชวนพี่จิวเข้ากันไหมเข้ากันไหมแล้วพี่จิวก็บอกได้เลย ถ้าทุกคนอยากเข้าแบบพี่จิวส่ง แล้วก็เลยเข้าไป หนูพูดตรงๆสารภาพเลยหนูไม่เห็นอะไรเลย หนูเดินก้มหน้าแล้วก็ปิดหู แล้วก็เดินจนออกมา แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วแบบว่าสิ่งเดียวที่หนูได้ยินในนั้นนะ คือพี่จิวพูดว่า พี่พี่อย่าหลอกหนูอย่าหลอกหนูหนูเคยมาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ยพี่ หนูได้ยินอยู่แค่นี้อะแล้วก็อ๋อแล้วก็มีฉากหนึ่งที่เข้ากับพี่จิวใช่ปะแล้วก็มีเสียงพี่จิวตะโกนว่าเฮ้ยพี่อย่าตีมันเจ็บจริง แล้วออกมาเพิ่งรู้พี่จิวบอกว่า คือเขาว่าเอาไม้มาฟาดหลังพี่แล้วพี่เจ็บมาก อ๋อคือพี่จิวโดนฟาดหนูก็ว่าพี่จิวโวยวายอะไรขนาดนั้น ตลกอะคือหนูกลัวมาก หนูจะไม่เข้าบ้านผีสิงอีกแล้วอะตลอดชีวิตนี้หนูขอไม่เข้าแล้วหนูกลัว หนูกลัวจริงๆอะมันน่ากลัวมากเลยอะ